อัสสลามุอะลัยกุม Good morning and welcome to F3 Family Channel ก็วันนี้เป็นวันที่ 22 เอ้ย วันนี้วันที่ 24 November นะ ก็เขาบอกว่าที่อินเดียจะมีไซโคลนนะฮะอย่างแรงจะมาลงที่อินเดีย ก็ตอนนี้ถ้าเห็นบรรยากาศก็จะเห็นว่าต้นไม้จะปลิวกันไม่หยุดเลย ก็เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูว่ามันจะแรงขนาดไหนฝนที่อินเดียนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะแรงมาก แล้วก็ไฟก็จะดับประมาณ 2-3 วันนะ แล้วก็เพื่อนๆเห็นใช่ไหมนั่นน่ะขาวๆแท้งอันนั้นคือแท้งเก็บน้ำของอินเดีย คือทุกคนต้องมีทุกบ้าน เขาบอกว่าให้เติมไว้เลย นั่นแหละฮะ เพราะว่าเดี๋ยวไฟจะดับ แล้วก็จะดูดน้ำขึ้นมาไม่ได้ แล้วก็จะไม่มีน้ำใช้ เพราะวันที่ 24 25 26 ประมาณ 3 วันนะ เห็นเขาบอกอย่างนี้ ก็เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูว่ามันจะแรงขนาดไหน จะตกแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะไปเข้ามาเข้ามาเข้ามามาแล้วมาดูขอโทษนะต้นไม้อันนี้นี่นะคุณก็จะเห็นแพะนะนี่ดูแพะดูแพะดูแพะก่อน แพะเป็นไงครับฝนจะตกวันนี้คุณคิดว่ายังไงฮะแพะไม่ตอบครับแพะก็มาดู นี่ก็เป็นบ้านผมนะ ฝนก็ถ้าที่นี่ฝนตกหนัก น้ำก็จะท่วมมากแต่ถ้าน้ำท่วมผมถ่ายให้ดู แต่ว่าขอให้อย่าน้ำท่วมเลย สงสารคนข้างในมากนะมาเดี๋ยวบอกให้ดูเองผมถ่ายให้ดูนะครับนี่ตั้งแต่นู่นน่ะจนถึงตึกนู่นเลยนะ จนมาถึงบ้านผมประมาณเนี้ยเดี๋ยวว่ามีผมอยู่นี่นี่ตรงนี้เองน้ำมันจะท่วมไอ้วะเมื่อตอนนี้ไฟก็ดับแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันฮะเร็วๆๆมาดูฮะไฟดับไฟดับฮะไฟดับเนี่ยถ้ามันมีไฟสีแดงก็แสดงว่าไฟมี ตอนนี้มันดับแล้วนะก็คือไฟจะดับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ เวลาประมาณ เมื่อตอนนี้ก็เวลา 11:15 นะ ก็เขาก็ทำการเปิดไฟให้เราแล้วนี่ถ้าอย่างนี้แสดงว่ามีเขาให้ไฟมานะ ถ้ามันดับก็แสดงว่าไฟดับ คือเขาบอกว่าเขาจะเปิดให้ประมาณ 2 ชั่วโมง ให้เราเติมน้ำไว้ ก็เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันว่ามันมืด เริ่มมืดแล้วไม่รู้ว่าเห็นไหมนะฮะไหนไปดูกันว่ามันเริ่มมืดกันขนาดไหน เห็นนะ ก็เดี๋ยวถ้าฝนตกมาผมถ่ายให้ดูแค่นั้นฮะ
5 hours later.
เพื่อนเห็นไหมครับ ตอนนี้ล่มปลิว คือแบบผมหันหลังไม่ได้เลยอะ มันปลิวมากอะ เนี่ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นล่ะ เพื่อนคือมันแรงมากจริงๆไม่น่าเชื่อเมื่อกี้ล่มนี่คือแบบพังเลยอะ ดูดิ เพื่อนเห็นไหม ผมไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ เนี่ยเดี๋ยว แบบสุดยอด โอ้ ผมต้องขอโทษด้วย มันไม่ไหวจริงๆนะ แล้วตอนนี้เพื่อนๆฝนก็ตกหนักมากเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมเมื่อกี้ผมถือร่มอ่ะร่มคือปลิวเลย เนี่ยดูนะวางไว้อยู่นั่นน่ะ คือแบบปลิวแบบหักเลยอ่ะ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าที่อินเดียมันจะตกขนาดนี้นะ ก็ดูเสื้อผม คือแบบผมโคตรชอบฝนตกเลย ดูเพื่อนๆดู ดูดิ ฝนยัง แรงนะดูมาดูนี่ ตามมา เพื่อนดูดิ มันไปแล้ว เดี๋ยวผมขอปิดกัน เฮ้ยช่างแม่งปิดไม่ได้ หวังว่ามันจะไม่ปลิวนะดูดิ คือแบบ หนาวมากครับคุณผู้ชม โคตรหนาว ก็เนี่ยฮะเขาบอกว่า อะไรวะ
ไม่อะไรไม่ล่มมันสั่น
นั่นแหละเขาบอกว่า จะตกแต่ว่าตอนนี้ไฟก็ยังไม่ดับนะผมก็ยังไม่รู้ นะฮะ ชอบคน เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อนะฮะก็เดี๋ยวผมก็จะโชว์ให้ทุกคนดูนะผมจะวิ่งให้ดู
ไม่เห็นเลยที่วังซินวิ่ง หันไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม
ผมจะให้ดูความแรงของลมนะทุกคนดูนะฮะ เห็นแล้วไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ต้านลมแล้วอันนี้วิ่งเอานี่ นั่นนึงเดี๋ยวขอเอาอันนี้ออกกัน ให้เข้ารูปกัน ยังไงวะเนี่ย ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องถ่ายจับ
ไม่ได้
อันนี้วิ่งเว้ยมันวิ่งไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับลมเลย ผมก็จะมา ให้ทุกคนดูนะว่า ลมมันแรงขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน คุณผู้ชมดู มันแรงขนาดเนี้ย ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะ คือแบบผมหนาวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวน้องจัดก่อน จัดไงวะเนี่ย นี่ได้แล้ว เป็นไง ความแรงของไซโคลนที่อินเดียนะ Okay guys, if you like this video, don't forget to subscribe, like and share and comment. เฮ้ยลมแรงมากอย่าอย่าอย่า โอ้ คือเมื่อกี้ผมแกล้งนะ ไม่ใช่ลม อ๋อโอเค คนทุกคนก็น่าจะรู้แหละ งั้นนะบ๊ายบาย